สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมาสอนการใช้ เอ ไอ นะครับทำคลิปวิดีโอนะครับง่ายๆนะครับ ตอนนี้ก็จะมาแนะนำโปรแกรม Pictory นะครับ เป็น เอ ไอ Pictory นะครับทำรูปนะครับจากข้อความนะครับผม เราจะทำคลิปนะครับ เราก็เริ่มจากไปที่ ChatGPT ก่อนนะครับ ChatGPT ว่าเราอยากทำเรื่องอะไรใช่ไหมครับ อันนี้ผมเอ่อมันมีเรื่องปลา angler นะครับ ที่มันลอยขึ้นมาเหนือผิวน้ำนะครับแสดงว่าเขาสงสัยกันว่าแบบมันเกิดอะไรขึ้น เพราะมันเป็นปลาทะเลลึกนะครับ ก็เลยลองถาม ChatGPT ดูนะครับว่าปลา Anglerfish เป็นยังไงนะครับผม ทีนี้เราพอเราได้แล้วใช่ไหมครับ เราก็ลองก๊อปเอาไปลองครับก๊อปเลยนะครับก๊อปเสร็จนะครับ ก็เอามาใส่นี่นะครับ ตรง text to video นะครับของ Pictory นะครับ นี่ผมใส่หัวข้อก่อนนะครับ A N G Anglerfish นะครับ ก็ทีนี้เสร็จแล้วนะครับ ให้ process เลย ให้มัน generate นะครับ ก็จะรอแป๊บหนึ่งนะครับ ก็ generate วิดีโอขึ้นมานะครับ ง่ายไหม เดี๋ยวก็ดูนะครับว่ามันโอเคหรือไม่โอเคนะครับผมก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะครับก็จะ อันนี้จะติด watermark นะครับ ก็จะพูดถึงปลานะครับ อันนี้ ข้างนี้ก็จะเป็นสกรีนนะครับ แต่ละเขาเรียกซีนนะครับ แต่ละซีน แต่ละซีนนะครับผม ก็จะมี นี่นะครับ เป็น มีข้อความข้างล่างนะครับผม ก็มาเลือกที่ตรงนี้นะครับ Visual Visual ก็คือก็จะมีรูปนะครับ ถ้าเป็นซีนไหนที่เราคิดว่ารูปมันไม่ตรงนะครับ เราก็เลือกรูปในนี้นะครับ เปลี่ยนไปได้นะครับ สมมุติอันนี้ใช่ไหม รูปไม่ตรงใช่ไหมครับ เราอยากได้รูปใหม่ เราเลือกซีนนี้ปุ๊บ เราเลือกรูปใหม่ เราเลือกรูปนี้นะครับ สมมุติ ก็ก็จะเปลี่ยนให้เป็นรูปนี้เลยนะครับ แต่ข้อความอะไรก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับ ทีนี้ มาที่เสียงบ้างนะครับ คือเสียง ถ้าอยากได้เสียงพวกอันนี้นะครับ ก็จะต้องจ่ายตังค์เพิ่มนะครับ อัปเกรดไปนะครับ แต่ผมไม่ได้อัปเกรด ผมจ่ายแค่เข้ามานะครับ แต่ว่าเขาก็มีเสียงอันนี้ให้นะครับ เสียง พอเราจะใช้เสียงนะครับ ก็กด Apply ไปนะครับ ตรงนี้ก็จะทำการนี่นะครับ เซฟเสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้ว โอเค เสร็จแล้วนะครับ preview วิดีโออะไรอย่างนี้เราก็ดูได้นะครับ แล้วมาพูดถึงข้างล่างข้างซ้ายอีกนะครับ สไตล์ตรงนี้นะครับ สไตล์มันก็จะเป็นแบบเทคตัวอักษรที่เราอยากได้นะครับไว้ให้เราเลือกว่าเราอยากได้แบบไหนนะครับ เราอยากได้แบบไหนเราก็กดตรงนี้นะครับ apply to all scene นะครับ all screen นะครับ มันก็จะใช้ได้ มันก็จะ apply ไปเลยนะครับ อย่างแบบอย่างนี้นะครับ มันก็จะเนี่ยนะครับ ก็จะไปเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ก็ตัวอักษรนะครับ ว่าเราจะเอาตัวเราจะพิมพ์ตัวอักษรเข้าไปนะครับ อันนี้ branding นะครับ เราถ้าเรามีรูปแบรนด์ของเราเราก็ใส่ไปได้นะครับผม element ตรงนี้ก็เหมือนใส่เป็นสติกเกอร์ใส่อะไรไปอย่างเงี้ยนะครับ อย่างเงี้ยนะฮะนะครับผมก็จะมีประมาณนี้นะครับ ไม่ยาก พอเราสมมุติเสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้ว เมื่อเราเลือกทุกอย่างเสร็จแล้วเนาะเราก็จะ preview ดู ถ้าเราอยากจะดูนะครับ เราก็กด preview นะครับ preview ก่อนนะครับ ว่ามันเรียบร้อยไหมนะครับผม รอแป๊บหนึ่งมันก็จะขึ้นมานะครับ
Anglerfish usually live in the deep sea, but sometimes they can be found near the surface due to a few possible reasons.
ก็
one. Upwelling or currents. Strong ocean currents or upwelling events can push deep sea creatures toward the surface. two. Illness or weakness. A sick or dying anglerfish might lose control.
สมมุติทุกอย่างโอเคแล้วใช่ไหมครับ เราก็เสียงอะไรได้หมดนะครับ เราก็กดดาวน์โหลดได้เลยครับผม ตรงนี้นะครับดาวน์โหลด เราก็จะได้วิดีโอมา ส่วนลายน้ำที่มันขึ้นเมื่อกี้มันก็จะหายไปนะครับ ส่วนตรงนี้เราก็เลือกได้นะครับ ว่าเราจะเอาเป็นแบบไหนนะครับ เป็นหนึ่งต่อหนึ่งหรือว่าเป็น Portrait นะครับ หรือว่าเป็น Square นะครับผม ก็อันนี้ผมก็จะดาวน์โหลดให้ดูเลยนะครับ ก็เนี่ยครับก็จะรอแป๊บหนึ่งนะครับดาวน์โหลดก็เป็นอันเสร็จนะครับวิดีโอ อันนี้นะครับเราโหลดแป๊บหนึ่งนะครับมันอยู่ที่อินเทอร์เน็ตนะครับอินเทอร์เน็ตดีก็น่าจะเร็วนะครับ โอเค สมมุติว่าดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ พอดาวน์โหลดเสร็จแล้วเราก็เอาไฟล์นะครับไปใส่ในช่อง YouTube ของเราได้เลยนะครับผม แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ แล้วก็จะมีมันก็จะมีวิดีโออยู่ในโปรไฟล์ของเรานะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ หวังว่าก็จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามหน่อยนะครับ สวัสดีครับ